สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ตะวันประจำวันที่ 13 มิถุนายน กับดิฉันจารุวรรณสุทธิธนกูล คุณผู้ชมคะเมื่อวันนี้เกิดเหตุเครื่องบินของสายการบินแอร์อินเดียที่บรรทุกผู้โดยสารและลูกเรือรวม 242 คน ตกลงในย่านชุมชนหลังขึ้นบินได้เพียง 30 วินาทีเท่านั้น โดยทางสายการบินได้ออกมายืนยันแล้วนะคะว่าคนบนเครื่องเสียชีวิตทั้งหมดมีผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวเป็นชายสัญชาติอังกฤษ และเนื่องจากเครื่องบินตกลงกลางชุมชนทำให้มีผู้คนบนพื้นดินเสียชีวิตด้วย
เครื่องบินลำนี้มุ่งหน้าไปยังกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ มีผู้โดยสารผู้ใหญ่ 217 คน เด็ก 11 คน และทารก 2 คน หลังจากเครื่องบินขึ้นบินได้ประมาณ 30 วินาที ความสูงในการไต่ระดับก็น้อยกว่าปกติอย่างเห็นได้ชัด เครื่องยนต์ดูเหมือนไม่มีแรงขับ เครื่องบินบินต่ำลงเรื่อยๆ ก่อนจะพุ่งตก เกิดประกายไฟขนาดใหญ่และกลุ่มควันหนาทึบ
मेरा पीछे यहाँ 200 मीटर पहले ऑफिस है रिया air cargo express. यहाँ पे जो ऑफिस से बाहर निकला तो मैंने देखा कि आवाज़, जोर से आवाज़ आया विंग्स का, फिर पूरा धुआं धुआं भर गया।
รายงานในตอนแรกระบุว่าผู้โดยสารและลูกเรือรวม 242 คนเสียชีวิตทั้งหมด อย่างไรก็ตามทางการอินเดียยืนยันว่ามีผู้โดยสารสัญชาติอังกฤษ1คนรอดชีวิตได้อย่างปาฏิหาริย์เขานั่งใกล้ทางออกฉุกเฉินและกระโดดออกจากตัวเครื่องได้สำเร็จ
Even though he survived, yeah, it's a miracle. Like, still worried about our other brother, my other brother. He video called my dad. As he crashed, he said, "Oh, our plane's crashed." All of that. I don't know where my brother is.
เจ้าหน้าที่กู้ภัยยังคงค้นหาผู้รอดชีวิตที่จุดเกิดเหตุ นอกจากผู้โดยสารบนเครื่องบินแล้ว ยังมีผู้ได้รับผลกระทบบนพื้นดินด้วย เครื่องบินชนเข้ากับหอพักนักศึกษาแพทย์และเขตที่อยู่อาศัย ทำให้เกิดความเสียหายรุนแรง โดยเฉพาะหอพักนักศึกษาแพทย์ มีนักศึกษาได้รับบาดเจ็บอย่างน้อย 50 คน และสูญหายอีก 5 คน ผู้เชี่ยวชาญระบุว่าการที่เครื่องบินตกทันทีหลังจากขึ้นบินเป็นเหตุการณ์ที่เกิดไม่บ่อย อาจเป็นความผิดพลาดของนักบิน หรืออาจเป็นปัญหาทางเทคนิคของตัวเครื่องบินเอง และนี่ถือเป็นอุบัติเหตุร้ายแรงครั้งแรกที่เกิดขึ้นกับเครื่องบินโบอิ้ง 787 เสียหายทั้งลำจากอุบัติเหตุทางอากาศ
เมื่อวานนี้เครื่องบินของสายการบินไชน่าแอร์ไลน์จากเทาหยวนไปยังปูซานเกิดเหตุลงจอดผิดรันเวย์เป็นเหตุให้เที่ยวบินขากลับต้องเลื่อนออกไป1วันโดยทางสายการบินได้ออกแถลงการขอโทษพร้อมยืนยันว่าได้เริ่มดำเนินการตรวจสอบแล้ว เที่ยวบิน CI 187 ของสายการบินไชน่าแอร์ไลน์จากปูซานกลับไทเปถูกเลื่อนออกไป1วันเนื่องจากเมื่อวานนี้เที่ยวบินขาไปลงจอดผิดรันเวย์ภายหลังเกิดเหตุลูกเรือทั้งหมดถูกสั่งพักปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวและให้อยู่ในเกาหลีใต้เพื่อรอการสอบสวนส่งผลให้เที่ยวบินขากลับต้องเลื่อนออกไปนักบินรายหนึ่งระบุว่าสนามบินปูซานมีลักษณะเฉพาะหากสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยและมีอุปสรรคทางภูมิประเทศการบินวนเพื่อลงจอดจะมีความเสี่ยงสูงหากเกิดความผิดพลาดขณะลงจอดนักบินจะมีเวลาตัดสินใจสั้นมากอย่างไรก็ตามสาเหตุที่แท้จริงยังคงต้องรอผลสอบสวนอย่างเป็นทางการ พายุดีเปรสชันที่เคลื่อนขึ้นฝั่งในเมืองไถตงทำให้พื้นที่ฮวาเหลียนและไถตงมีฝนตกต่อเนื่องถนนหลายเส้นเกิดน้ำท่วมขังเที่ยวบินระหว่างเกาะล้านหยี่และเกาะลุ่ยเต่าถูกยกเลิกทั้งหมดเรือโดยสารจากผิงตงไปยังเกาะเสี่ยวหลิวเฉียวประกาศหยุดให้บริการขณะที่หลายเขตในนครเกาสงก็ประกาศหยุดงานหยุดเรียนแล้ว
จากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำเขตร้อนทำให้ในคืนวันที่ 12 ที่ฮวาเหลียนเกิดฝนตกหนักในระยะเวลาสั้นส่งผลให้น้ำในลำธารเพิ่มสูงอย่างเห็นได้ชัดทางการรีบปิดอุโมงค์บริเวณใกล้เคียงเพื่อความปลอดภัย
大雨啦，哦啊，伊会带著风啊吼，无好作业，所以逐个拢无出去啊。
เช้าวันที่ 13 ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดแรงทำให้มีความชื้นมากขึ้นเมืองไถตงมีฝนตกหนักต่อเนื่องและคลื่นสูงบริเวณชายฝั่งประมาณ 2 เมตรทำให้เรือข้ามฟากไปกลับเกาะหลานหยู่และเกาะลุ่ยเต่าต้องยกเลิกทั้งหมดเรือประมงต่างพากันกลับเข้าฝั่งเพื่อความปลอดภัยเรือโดยสารเดินทางลำบากท่ามกลางคลื่นใหญ่ในช่วงเช้าวันศุกร์คลื่นลมบริเวณชายฝั่งเมืองผิงตงแปรปรวนเส้นทางเดินเรือตงเหลียวเดิมมีกำหนดหยุดให้บริการช่วงบ่ายแต่สายเดินเรือส่วนใหญ่ประกาศหยุดตั้งแต่ 9 โมงเช้าเช้าวันที่ 13 เวลาประมาณ 7 นาฬิกาเกิดฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องในเมืองเกาสงพื้นที่เขตต้าหลี่มีน้ำท่วมบนถนนหลายสายรถต้องลุยน้ำผ่านไปมาและบางพื้นที่ในเขตตัวเมืองน้ำท่วมสูงถึงครึ่งล้อรถมอเตอร์ไซค์ผู้คนขับขี่อย่างระมัดระวังหวั่นเครื่องยนต์ดับกลางทาง
今天台湾还是整体受到了低压带以及西南风开始增强的一个影响，在中南部地区降雨是尤其的明显。
เพื่อความปลอดภัยในพื้นที่ภูเขาเนื่องจากฝนอาจก่อให้เกิดภัยพิบัติ 3 เขตในเมืองเกาสงประกาศหยุดเรียนและทำงาน
ช่วงเร่งด่วนคนแน่นแทบไม่มีที่ยืนแต่ชายรายหนึ่งกลับพกเก้าอี้พับมานั่งบนรถไฟฟ้า MRT ซึ่งเขาทำเช่นนี้มาหลายเดือนแล้วด้านบริษัท MRT ระบุว่าพฤติกรรมดังกล่าวผิดกฎหมายเนื่องจากกีดขวางทางเดินของผู้โดยสารท่านอื่นและอาจก่อให้เกิดอันตรายได้โดยมีโทษปรับสูงสุด 7,500 เหรียญไต้หวัน ที่กรุงไทเปเกิดกรณีชายรายหนึ่งพกเก้าอี้พับมานั่งบน MRT หลายครั้ง โดยพยานระบุว่าเขาทำแบบนี้ต่อเนื่องกันมานาน 3 เดือนแล้ว เมื่อเจ้าที่เข้าไปตักเตือนเขาไม่เพียงไม่ยอมลุก แต่ยังขอให้เจ้าที่หาที่นั่งหรือหารถเข็นให้อีกด้วย ทางบริษัท MRT ระบุว่าพฤติกรรมดังกล่าวเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย ซึ่งมีโทษปรับตั้งแต่ 1,500 ถึง 7,500 เหรียญไต้หวัน อย่างไรก็ตามผู้โดยสารสามารถพกพาเก้าอี้ขึ้นรถไฟฟ้าได้ หากเป็นไปตามขนาดที่กำหนด แต่ต้องเก็บให้เรียบร้อยไม่กีดขวางหรือรบกวนผู้โดยสารคนอื่น คุณผู้ชมที่ดื่มน้ำน้อยต้องระวังนะคะ ที่ไถจงมีชายวัย 20 กว่าปีดื่มเครื่องดื่มวันละ 2 แก้วแทนน้ำเปล่า และกลั้นปัสสาวะเป็นประจำจนเกิดนิ่วในไตและปัสสาวะเป็นเลือด แพทย์วินิจฉัยว่าเขาเป็นโรคกรวยไตอักเสบเฉียบพลัน และลุกลามเป็นภาวะติดเชื้อในกระแสเลือด อาการรุนแรงจนเกือบเสียชีวิต
ในช่วงอากาศร้อนหลายคนมักดับกระหายด้วยเครื่องดื่มต่างๆ แต่ชายวัย 23 ปีจากเมืองไถจงรายนี้ ดื่มเครื่องดื่มวันละ 2 แก้วเป็นประจำแทนน้ำเปล่า จนร่างกายส่งสัญญาณเตือนร้ายแรงและต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล
几乎没什么在喝，都喝茶，有糖的，对，乌龙，一两杯不一定。
คุณหลินทำงานในร้านอาหารมักยุ่งมากจนไม่มีเวลาดื่มน้ำ หรือแม้แต่ไปปัสสาวะ เขาดื่มชาอูหลงหวานน้อยวันละ 2 แก้ว กลายเป็นว่า 1 เดือนดื่มไปอย่างน้อย 60 แก้ว จนเริ่มมีอาการนิ่วในไต ปัสสาวะเป็นเลือด แม้กินยาจะทุเลาลง แต่ 1 เดือนถัดมาก็กลับมามีไข้ซ้ำอีก ตรวจพบว่าเป็นกรวยไตอักเสบเฉียบพลัน และลุกลามเป็นภาวะติดเชื้อในกระแสเลือด หวิดเสียชีวิต แพทย์อธิบายว่ากรวยไตอักเสบเฉียบพลันเป็นการติดเชื้อของทางเดินปัสสาวะส่วนบน ซึ่งเชื้อแบคทีเรียลุกลามเข้าสู่ไตและกรวยไต ทำให้เกิดการอักเสบรุนแรง ส่วนทางนักโภชนาการก็ระบุว่าเครื่องดื่มต่างๆไม่สามารถทดแทนน้ำเปล่าได้ และแนะนำว่าควรดื่มน้ำสะอาดมากกว่า 1.5 ลิตรต่อวัน หากจะดื่มเครื่องดื่มควรเลือกแบบหวานน้อยหรือไม่หวานเลย
ขอบคุณที่ติดตามชม PTS Focus ไต้หวันในวันนี้นะคะ เราจะลาคุณผู้ชมไปด้วยภาพของเลโกแลนด์ที่ประเทศอังกฤษ แล้วอย่าลืมติดตามรับชมได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดียวกันนี้ สวัสดีค่ะ